วันนี้ไลฟ์สดวันที่3นะคะ วันนี้เราก็จะมาแพ็คกล้วยเบรกแตกนะคะ เบรกแตกอันนี้ค่ะ
เสียงมันเข้าอยู่ใช่ไหม ที่ไปดูคลิปย้อนหลังมันดังอยู่ใช่ไหม
อืมดังดัง
นี่ค่ะกล้วยเบรกแตกนะคะยี่ห้อ ฟ้าใสนะคะ
เราอยากจะไปเดินต่อ
กล้วยยิ้ม ฟ้าใสกล้วยยิ้มนะคะ
เราจะได้ไปส่งกัน
แอบกินไปด้วยนะคะ
ไหนชิมหน่อย
อร่อยไหมล่ะ
ขอชิมหน่อย
ฝีมือใคร
คุณพ่อขอ หมอก็จะให้
อร่อยมากครับ กล้วยเบรกแตกนะครับผมแต่ว่าสินค้ายังไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่
แต่คืออยากจะมาโชว์ผลงานก่อนนะครับเพราะทำอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็เข้ามาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ไม่เป็นไร พอลงจากคลิปไปก็18 19 20 คน
คนดู
ใส่ตะกร้าไว้ก็ได้ลูก
อ่ะนี่นะคะตราฟ้าใส กล้วยยิ้มนะคะ เราก็ใส่ตะกร้าไป กินไปด้วยนะคะ
หยุดไม่อยู่เลยเหรอ
ค่ะ
หยุดไม่ได้เลยเหรอกินนะ
ถ้าขาดหยุดไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้มีคนกดไลค์อยู่1คนแล้วก็ดูอยู่1คนนั่นเองนะคะ
ขอบคุณท่านผู้ชมสิ
ก็ขอบคุณคนที่กำลังท่านที่ดูไลฟ์สดตอนนี้อยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ ตอนนี้หยุดกินไม่ได้เลยนะคะ ถึงบอกว่าเบรกแตกต้องเบรกก่อนนะคะ แต่อันนี้เบรกไม่ได้นะคะ เพราะว่า เครื่องซีลกับตาชั่งอะค่ะเป็นอุปกรณ์ที่เราต้องใช้แล้วก็ถุงนะคะ มัดไว้นะคะมีถุงด้วย มีคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ หยุดไม่ได้เลยนะคะ ถึงตั้งชื่อมาว่าเบรกแตกนะคะ
เอาละ
กล้วย
เอาถุงให้แม่
อันนี้ก็มีพนักงาน2คนกำลังทำนะคะ
ถุง ถุงถุงเอามาไว้กับแม่เลยนะ
อ่ะเดี๋ยวดูให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ อ๋อกล้วยเบรกแตกเหรอคะถุงละ10 บาทค่ะ นี่ค่ะถุงละ10 บาทนะคะ เป็นกล้วยเบรกแตกทำมาจากกล้วยเลยนะคะ
เป็นน้ำว้าสุก
ใช่ค่ะกล้วยน้ำว้าสุกนะคะ เราจะใช้สุกแบบอ่อนๆนะคะ
สดใหม่ทุกวัน
ถุงละ 10 บาทค่ะ ส่งทุกวันนะคะ สินค้ายังมีค่ะ หยิบไม่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราแพ็คได้3ถุงแล้วนะคะ4ถุงค่ะถุงที่4นะคะ นี่ค่ะ เป็นยี่ห้อของหนูเองนะคะ หนูก็ชื่อว่าฟ้าใสนะคะ กินด้วย
นอกจากนี้ยังมีอะไรบ้างกล้วยอะไรกล้วยฉาบเนาะ
ขอกิน ขอ
มีกล้วยฉาบ
ใช่ค่ะ มีกล้วยฉาบนะคะ แล้วก็กล้วยเบรกแตกนะคะ อร่อยนะคะ ขออันสวยๆสวยๆ
คือ
เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ
อืม
กล้วยเบรกแตกเวลาทอดนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ
<laughs> กรอบ
ตอนนี้ก็กินไปด้วยนะคะ ก็เป็นกล้วยเรียวๆแบบนี้เขาจะไม่แบนแล้วสวยเหมือนกล้วยฉาบนะคะ นี่ค่ะ อยากกินใช่ไหมคะ ก็ราคาถุงละ10
<laughs>
บาทนะคะ สั่งได้เลยนะคะ
โลละ100
โลละ100นะคะ ถ้าสั่งเป็นโหล
อืม
ก็จะได้เยอะนะคะ ได้หลายถุงนะคะ เพราะว่าถุงละ10
อ๋อ
บาทนะคะ
<coughs> เสร็จแล้ววันนี้หนูก็จะไปส่งใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้เดี๋ยวหนูก็จะไปส่งผู้ที่สั่งถุงนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยแบบ ธรรมชาติเลย รสชาติของกล้วยน้ำว้าเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นการไลฟ์สดวันที่3นะคะ เมื่อวานวันที่2นะคะ ที่ไลฟ์สด
<laughs> กรอบกรอบกรอบ
ก็ อร่อยกรอบๆนะคะ ตอนนี้กินรัวเลยค่ะ กรอบพนักงานทำไปนะคะ เยี่ยมค่ะ เยี่ยมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดื่มน้ำก่อนนะคะ เพราะว่ากินเยอะแล้วนะคะ กินเยอะจนคอเกือบแห้งแล้วนะ มาแล้วค่ะ กินอีกนะคะ หิวเหมือนเดิม ถุงต่อไปได้แล้วนะคะนี่ค่ะ
หนูหยิบถุงมือให้แม่หน่อยลูก มือแม่มัน <coughs> จับกล้วยจับมือมันถุงมือ
ตอนนี้หนูก็ต้องเป็น ผู้
ถุงมือ
ที่บริการให้ ผู้บริการ ให้ผู้บริการ นะคะ เป็นพนักงาน
อันเดียวลูก
บางทีเราก็ต้องใช้ถุงมือนะคะ
มัน
เพราะว่ามัน นี่ค่ะถุงมือ นี่ค่ะ
ได้ครบแล้วครบแพ็คถุงเลยนะ
เก่งจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปดำเนินรายการต่อ
มีอะไร ขายบ้างคะ อ๋อ ก็จะมี กล้วยฉาบแล้วก็กล้วยเบรกแตก2อย่างนี้นะคะอันนี้
ปลาแห้ง
แล้วก็ปลาแห้งนะคะ เดี๋ยวจะย้ำอีกรอบนะคะ ก็จะมีปลาแห้ง กล้วยฉาบ แล้วก็ กล้วยเบรกแตกนะคะ ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ แล้วก็หนูชอบกิน นะคะ
หยุดไม่อยู่เลยกินเนี่ย
ค่ะหนูหยุดไม่ได้นะคะ เมื่อตอนที่พนักงานเปิดถุง หรือคุณแม่หนูนั่นเองนะคะ เปิดถุงแล้วก็ รีบวิ่งจวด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 มากินเลยอะค่ะ อร่อยค่ะ เยี่ยมค่ะ เดี๋ยวสั่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวสั่ง เดี๋ยวจะส่งให้ในทันทีเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนน้องฟ้าใสด้วยนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ
แต่ว่ามื้อแลงมื้อนี้ก็ได้บ่มื้อแลงมื้อนี้
ขายถุงละ10 บาทนะคะ
กันล่างแล้วก็สิเอาไปมื้อแลงนี้ ตอนค่ำ
กินเหมือนเดิมนะคะ
เออประมาณ6 โมงว่าสิไปเอา เออ
ครบโหลยังลูก
เดี๋ยวเราจะนับดูนะคะว่าครบ12ถุงหรือยังนะคะ
ไปแพ็คเลยลูก เอาถุงโหลมาใส่เลย
1 2
เอาน้อง
2 4 6 8 9อีก1ถุง
หนึ่งโหลไม่กี่อันละลูก
1โหลมี12ถุง9 10 11 12เหลืออีก3ถุง ก็กินรอไปนะคะ แข็งมากเลยนะคะ
<laughs>
ฟันจะร่วง
แข็งหรืออ่อน
มีแมวกี่ตัว ในบ้านหนูนะคะก็จะมีแมว4ตัวนะคะเดี๋ยวดูอีกคอมเมนต์หนึ่ง น้องฟ้าใสหาของมาไลฟ์สดขายบ่อยๆนะคะ ค่ะ
ค่ะ
จะหาของมา มีอะไรหนูก็จะเอามาไลฟ์สดนะคะ
ให้ท่านผู้ชม
แล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่ตรงนี้ก็ขอบคุณด้วยนะคะ อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเมื่อกี้ เน็ตหลุดนะคะ การไลฟ์สดนะคะ มาแล้ว
อืม
เมื่อกี้การไลฟ์สดก็ หยุดลงชั่วคราวนะคะ เมื่อกี้ ไลฟ์สดหยุดลงชั่วคราวนะคะ ก็ ไลฟ์ต่อนะคะ กินต่อค่ะ สายกินนะคะ สายกินกล้วย
กินอะไรไม่รู้ แคบแคบ ในกล่องโอ้ย
เสียดายทุกคนหยิบใหม่ อร่อย
กินด้วย
คุณพ่อขอกิน
เนี่ยพ่อก็สวนกัน
กินช้าๆนะคะก็จะได้ตุนอาหาร
ได้หรือยังครบโหลหรือยังเอาถุงมาใส่นะลูก
โอเค
จะได้ไปส่งยายหมอมันจะค่ำ
แล้วก็จะไปเอาถุงมานะคะ
ยายหมอจะได้มีขาย
จ้ะ
10 บาทน่าตะลึงมากเลยนะ
<laughs> 10 บาทนะ ไม่เป็นไร
ขอชิ้นสุดท้ายก่อน
ทำแพงไปคนก็ไม่ได้กิน <laughs> ทำให้คนได้กินนะ
แม่ ถุงอยู่ตรงไหน
ลูกอยู่กับแม่นี่แหละ
อ้าวเหรอ
<laughs>
ลืมเลย
เอาลูกนะ นับใส่12อันลูก
จะได้บอกตาอายว่า6 โมงแรกเดี๋ยวไปส่ง
นะคะ เต็มกระพุ้งแก้มเลยค่ะ
วางให้เป็นระเบียบนะลูกนะ
อ่ะ
นับให้ได้นะเป็นแถว ต้องสวยงาม
จ้ะ จ้ะ
นับให้ครบนะ
อือฮึ โอเค แล้วก็ต้องนับให้ครบนะคะ แต่ถ้านับไม่ครบก็ มันก็จะได้น้อยนะคะแต่ถ้านับเยอะ ก็จะได้ มันถุงมันก็จะไม่พอนะคะ ถุงมันจะติด
ดูไหม เท่าไหร่แล้วลูก
12
แถวเท่าไหร่แถวละ3ใช่ไหม
ใช่
สี่แถว
2
แถวละ3กี่แถวปนกันดูซิเป็น12
แถวหนึ่งแถว หนึ่งแถวมี3ถุง3 4ครั้งเท่ากับ12 3 4 12นี่ค่ะแล้วก็เป็นคนที่ต้องเก่งคณิต
นั่นแหละ
ด้วยนะคะ
<laughs>
นี่ค่ะพอโตขึ้นก็ถึงยามจำเป็นก็ต้องใช้นะคะ
นั่นแหละคณิตศาสตร์
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะโหลหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ12ถุง
ดูดีๆนะหล่นนะ
101 นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปวางไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะหล่นนะคะ
จะไปส่งตอนไหนล่ะ
กินเหมือนเดิมนะคะ ก็รสชาติอร่อยพอดีค่ะ แบบหวานหวานเปรี้ยวๆนะคะ ตอนนี้มีคนชมไลฟ์อยู่2คนและก็กดไลค์ให้3คนนะคะ นี่ค่ะ3คนก็จะใช้ I love you ให้นะคะ คิ้วดำเลยค่ะ เดี๋ยวขอ ไป กินน้ำอีกนะคะเพราะว่ากินเยอะแล้วคอแห้งนะคะ กินน้ำแล้วเย็นชื่นใจนะคะ ก็วันนี้มารีวิวกล้วยเบรกแตกนะคะถุงละ100 บาทแล้วก็มีอยู่3ถุง 12 ถุง เบลอมากเลยนะคะวันนี้ ขอบคุณค่ะคนที่ชมว่าเก่งๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็ รีวิวเบรกแตกนะคะ ถุงละ12
หนึ่งโหล
1โหลเท่ากับ100แล้วก็ในถุงโหลนั้น100ก็จะมี12ถุงนะคะ ก็ถุงละ10 บาทนะคะถ้าจะสั่ง50ก็
ครึ่งหนึ่งของ12เป็นเท่าไหร่
ใช่ค่ะครึ่งหนึ่งของ12
กี่ถุงล่ะ คณิตศาสตร์
6
เออ
ถุง6บวก6เป็น12นะคะ ก็เป็น6ถุง นะคะ ก็สำหรับวันนี้การไลฟ์ก็ขอจบเพียงลงเพียงแค่นี้นะคะก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ชมไลฟ์ในตอนนี้แล้วก็ ครั้งหลังเมื่อกี้นะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายพบกันใหม่ไลฟ์หน้าแล้วก็คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ